กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับสำหรับ episode นี้เรามาว่ากันในเรื่องของทฤษฎีของ Ocelotte ครับและก่อนจะเริ่มสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกอาจจะไม่เข้าใจผมจึงขออนุญาตแนะนำให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูวิดีโอสรุปเนื้อเรื่อง Darksouls สาม ที่ผมได้ทำลงเอาไว้โดยเฉพาะ episode ที่ สิบ และ สิบสอง ที่ได้กล่าวถึงโอเซรอสและองค์ชายฝาแฝดครับ เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันครับว่ามีทฤษฎีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับ Ocelotte โดยผมจะขอแจ้งคุณผู้ชมเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ชี้ชัดไปแล้วจากข้อมูลที่เราได้จากไอเทมและบทสนทนาต่างๆนะครับข้อแรกก็คือ Ocelotte เป็นลูกคนเล็กของโอเซรอสและราชินีโลทริกซึ่งหลักฐานจากคำอธิบายไอเทมหลายต่อหลายชิ้นให้น้ำหนักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าราชินีโลทริกก็คือกวินเวียครับและอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีความเห็นว่าอาจจะไม่ใช่กวินเวียแต่เป็นลูกสาวของเธอต่างหาก ข้อที่สองคือ Ocelotte เกิดจากความตั้งใจของโอซิรอสที่จะให้กำเนิด Child of Dragon และเมื่อ Ocelotte ถือกำเนิดกวินเวียผู้เป็นชายาก็หายตัวไปอย่างลับๆข้อที่สามคือเกมยังไม่เคยเผยให้เห็นว่าแท้จริงแล้ว Ocelotte รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเรารู้เพียงอย่างเดียวว่าเขาเป็นเพศชายจากสรรพนามที่โอซิรอสพูดถึง Ocelotte
Well, I will not give him up, for he is all that I have.
เอาละทีนี้เรามาว่ากันในส่วนของทฤษฎีกันบ้างจากวิดีโอสรุปเนื้อเรื่องที่ได้ทำไปนะครับผมสรุปให้คุณผู้ชมไปแล้วว่า Ocelotte ก็คือโลทริกองค์ชายผู้น้องที่ถูกวางให้สืบราชบัลลังก์คนต่อไปโดยผมมีเหตุผลที่สรุปแบบนั้นก็คือก่อนอื่นให้คุณผู้ชมพิจารณาชื่อขององค์ชายคนเล็กที่ได้รับการเรียกชื่อในระหว่างต่อสู้ว่าโลทริกครับซึ่งมันก็คือชื่อเดียวกับราชวงศ์โลทริกคำถามคือทำไมโอเซรอสต้องตั้งชื่อลูกชายตัวเองตามชื่อราชวงศ์ด้วยล่ะหรือว่าจริงๆแล้วโลทริกจะเป็นพระนามที่ใช้เรียกส่งต่อรุ่นสู่รุ่นราชการสู่ราชการแด่องค์ชายที่จะขึ้นรับราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์องค์ต่อไป คุณผู้ชมอาจจะงงนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาถามว่าพระองค์ไหนบ้างที่มีชื่อว่าอยุธยาคำตอบก็คือไม่มีครับเพราะว่าแต่ละพระองค์ก็มีพระนามเป็นของตัวเองแต่เมื่อไรก็ตามที่ขึ้นรับราชสมบัติพระองค์ก็จะได้รับการเรียกขานว่าพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาเช่นเดียวกันทั้งหมด ในตอนนั้นผมจึงมีความเชื่อที่คิดขึ้นเองว่า Ocelotte ก็คือชื่อจริงๆแต่เมื่อพระองค์ถูกวางตัวเป็นรัชทายาททุกคนก็ต่างเรียกชื่อพระองค์ในนามของราชวงศ์โลทริกแทนนอกจากนี้ก็ยังไม่มีไอเทมชิ้นไหนบอกว่าลูกของโอเซรอสมีกี่คนหรือถ้าเอาให้ซับซ้อนไปกว่านั้นอีกก็คือลูกของโอเซรอสและกวินเวียมีทั้งหมดกี่คนกันแน่รู้แค่ว่า Ocelotte เป็นคนเล็กสุดแค่นั้น ณ ตอนนั้นผมจึงไม่กล้าสรุปจริงๆครับว่าองค์ชายมีทั้งหมดสามคนหรือว่ามีกี่คนกันแน่ รู้แค่ว่ามีฝาแฝดสองคนนี้ ที่คนหนึ่งได้รูปลักษณ์และขนาดใกล้เคียงกับพระมารดา ซึ่งก็คือโลเรียน และอีกคนที่ไม่สมประกอบซึ่งก็คือโลทริก โดยจากรูปลักษณ์และ skill ที่ทั้งสองมี ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทั้งคู่เป็นลูกของกวินเวียแน่ๆครับทว่า Ocelotte กับโลทริกจะเป็นคนเดียวหรือว่าคนละคนกัน สำหรับตอนนี้ผมให้น้ำหนักว่าเป็นไปได้ทั้งคู่ สาเหตุก็เพราะว่าเกมมันไม่บอกเราชัดๆ มันให้ข้อมูลเราแค่นี้จริงๆครับ มันคล้ายๆกับ Darksouls ภาค สอง ตอนที่ยังไม่มี ดี แอล ซี คนก็ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า Ancient Dragon นั่นแหละคืออัลเดีย แต่พอ ดี แอล ซี ออกมาสุดท้ายก็สรุปว่าไม่ใช่ หรือว่าแม้กระทั่ง Nameless King ที่พวกเราก็เดาไปต่างๆนานาสรุปสุดท้ายก็ผิดกันหมดทีนี้เรามาดูกันว่าถ้า Ocelotte ไม่ใช่โลทริกจะมีทฤษฎีไหนที่น่าสนใจบ้าง โดยผมขอให้คุณผู้ชมลืมทั้งหมดที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ เอาล่ะก่อนอื่นเราเอาคำว่า Child of Dragon มาเป็นตัวตั้งดูนะครับ โดยถ้าเราพิจารณาตัวละครลูกครึ่งมังกรตลอดตั้งแต่ภาคแรก ก็จะมีกวินโดลิน พิสซิลล่า ยอชกา ซึ่งทั้งสามคนนี้ไม่มีข้อมูลยืนยันแบบเขียนกันซึ่งซึ่งหน้านะครับว่าเป็นลูกครึ่งมังกร แต่อาศัยข้อมูลต่างๆประกอบกันมากกว่า โดยตามทฤษฎีบอกว่าคนทั้งสามนั้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับซีดมังกรไร้เกล็ด ทั้งความสัมพันธ์ที่พูดถึงมูลหรือว่าพระจันทร์ และกายวิภาคช่วงล่างที่เป็นหางๆคล้ายกับซีดนั่นเองครับ และอีกคนที่ได้สมญานามว่าเป็นบุตรแห่งมังกรก็คือชานาลอตแห่ง Darksouls สองครับ โดยผมอยากจะยกพริซิลล่าขึ้นมาพูดถึงก่อน โดยเฉพาะทักษะการอำพรางตัวของเธอ ซึ่งเป็นไปได้ไหมว่า Ocelotte ก็มีทักษะนี้ด้วย ทำให้ไม่มีใครพบเห็นเขาเลยใน Darksouls สาม และความน่าสนใจมันมีอีกครับว่าตัวละครทั้งสี่ที่เป็นลูกครึ่งมังกรเป็นเพศหญิงถึงสามคน มีแค่กวินโดลินที่เป็นสาวดุ้นอยู่แค่คนเดียว นอกจากนี้กวินโดลินและยอสกานั้นก็เป็นพี่น้องกันด้วย ซึ่งเราอาจจะใช้ความสัมพันธ์แบบต่อเนื่องไปยังพริซิล่าด้วยก็ได้ ซึ่งผมว่าก็น่าสนใจที่ทั้งสามถ้าไม่ใช่พี่น้องก็ต้องเป็นญาติกันแน่ๆครับสิ่งที่น่าคิดคือการกระทำของกวินต่อกวินโดลิน ที่เขาพยายามชุบเลี้ยงเธอแบบผู้หญิง ทั้งๆที่เธอนั้นมีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย โดยประเด็นการชุบเลี้ยงแบบนี้ คำถามคือผู้ทำเกมอาจจะมาใช้อีกหรือเปล่าในเนื้อหาของ Darksouls สาม สรุปแล้วที่ผมกำลังจะบอกก็คือหลักฐานที่ Ocelotte ถูกใช้สรรพนามแทนเพศชาย มีมาจากคนคนเดียวเท่านั้นก็คือพระบิดาของเธอ แต่ถ้าจริงๆแล้วเธอเป็นผู้หญิงล่ะโอเซรอสที่อยากได้ลูกชายเพื่อสืบราชวงศ์ แต่กวินเวียกลับให้กำเนิดทารกเพศหญิงล่ะ นี่อาจเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่กวินเวียจากไปก็ได้ ซึ่งที่ผมไล่มาทั้งหมดผมพยายามเชื่อมโยงการหายตัวไปของ Ocelotte ครับว่า ถ้าเธอเป็นผู้หญิงจริงๆ เธอเห็นเหตุการณ์การล่มสลายของอาณาจักรโลทริก ทว่าตลอดเวลาเธอมี skill Wind Walk แบบไม่มี cooldown ทำให้ไม่มีใครเห็นเธอมาก่อนในตอนใกล้จบเธอเห็นพี่ชายฝาแฝดที่ละทิ้งหน้าที่ แล้วหันหลังให้กับกองไฟ ทำให้โลทริกนั้นใส่เกียร์ห้าเข้าสู่ยุคมืดทันที ทว่าด้วยพลังของ Child of Dragon ทำให้เธอเดินทางข้ามมิติเวลาได้ เธอจึงหันหลังให้กับอาณาจักรแห่งนี้แล้วเลือกเดินทางไปสู่ที่อื่น ที่ที่ความหวังยังมี และที่นั่นก็คือแดรงเลค พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นชานาลอตในที่สุด
They called it Drangleic. Perhaps you're familiar. No, how could you be?
My journey is already complete. My name is Shanalotte. The dragon gave me this name, for I was born with none. I was born of dragons, contrived by men.
เป็นไง เป็นไงครับคุณผู้ชม มโนได้แบบว่าสีข้างแดงเลือดซิบซิบ แถเอาจนได้ครับ เอาดี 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 From Software มึงอย่ามาคิดว่ากูจะคิดไม่ออกนะครับนะ <laughs> เอาล่ะพอแล้วครับ มโนเยอะไปก็ไม่มีคำตอบสุดท้ายอยู่ดีนั่นแหละ ก็อยากให้คุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีครับ